สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตรวจสอบใหม่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มส้มปลาทูนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ต้มส้มปลาทูนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดู ดูวิธีค่ะว่าต้มอย่างไรถึงจะอร่อยนะคะ ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ น้ำค่ะ นี่เป็นน้ำ อันนี้ก็เป็นเครื่องต้มส้มของเรานะคะ เครื่องต้มส้มของเราก็จะประกอบไปด้วย 1กะปิค่ะ 1ช้อนโต๊ะ หัวหอม3หัวนะคะ แล้วก็พริกไทย1ช้อนโต๊ะนะคะ กินพริกไทยเยอะๆดีนะคะ สบายท้องค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็กำลังจะเดือดแล้วนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นรากผักชี1รากนะคะ ใส่ให้หอมค่ะ น้ำ3ถ้วยนะคะ เอาเครื่องต้มยำ เอาเครื่องอะไร เอาเครื่องต้มอะไรนะคะ เอาเครื่องต้มส้มค่ะ ตายไปคิดถึงต้มยำนะนี่ เอาเครื่องต้มส้มใส่ลงไปนะคะ นะคะ ล้างหน่อยล้างหน่อยเพื่อความอร่อย เดี๋ยวไปเอาน้ำล้างครกมาใส่หน่อยจะได้อร่อยมากยิ่งขึ้น เป็นเคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับ ลับมาก เห็นไหมให้เขาเดือดค่ะ จากนั้นนะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ แนะนำปลาทูก่อนค่ะ ล้นซะแล้ว ล้นซะแล้ว แนะนำปลาทูก่อนนะคะ น้ำจะเยอะไปแล้วค่ะ ปลาทูของเรานะคะ นี่ค่ะ ดูปลาทูก่อน เดี๋ยวช้อนฟองทิ้งบ้าง ปลาทูนะคะ ดูปลาทู ปลาทูวันนี้เป็นปลาทูยาวนะคะ ปลาทูนี่มันจะมี2ชนิดนะคะ คุณผู้ชม ปลาทูสั้นนะคะ กับปลาทูยาวนะคะ แล้วก็เวลาซื้อสังเกตดูตัวปลานะคะ นะคะ นะคะ ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ 2ตัวนะคะ ปลาทูสั้นก็ส่วนใหญ่เขาจะไปทำ เดี๋ยวนี้เขาจะไปทำอะไร ปลาทูนึ่งอะค่ะ นะคะ ใส่2ตัวนะคะ นี่ค่ะ ปลาทูยาว สดใหม่ค่ะ สดใหม่จากไหนคะเนี่ย สมุทรสาครค่ะ ทะเลสมุทรสาครนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวช้อนฟองสักนิดนะคะ ช้อนฟองไหนคะ เปิดไฟหน่อยนะคะ น้ำมันจะเยอะไปแล้วค่ะ ช้อนน้ำออกหน่อย เดี๋ยวจะล้นค่ะ เอาละค่ะ ปลาทูลงไปแล้วนะคะ ให้ปลาทูเขาตัวแข็งๆนิดนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ ให้นี่มันอย่างนี้มันต้องกิน3รสค่ะ เขาเรียกว่าต้มส้มค่ะ 3รสนะคะ ต้มส้มแบบบ้านเรานะคะ สูตรบ้านเรานะคะ 3รส ตอนนี้เราก็จะปรุงรสนะคะ รสที่1คือ ส้มมะขามค่ะ เอา3ช้อนโต๊ะเลยค่ะ นะคะใส่ลงไปค่ะ3ช้อนโต๊ะ รสที่สองจะเป็นน้ำตาลค่ะน้ำตาลหอมๆน้ำตาลสัก2ช้อนโต๊ะ อันนี้ต้องการรสอย่างไรนะคะต้องเป็น3รสนะคะถ้าต้องการรสเขาเรียกว่า เปรี้ยวเค็มหวานนะคะกะปิมันก็เค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะ เปรี้ยวเค็มหวานนะคะถ้าท่านต้องการเปรี้ยวนำท่านก็ชิมเปรี้ยวนำแต่ถ้าต้องการหวานนำก็ชิมหวานนำค่ะ อันนี้ตามใจปรารถนานะคะแต่ให้ดีนะคะจะต้องเขาเรียกอะไร รสจะต้องเขาเรียกอะไร จะต้องกลมกล่อมค่ะ กลมกล่อมของอาหารของเรานี่นะคะมันก็เข้าใจได้หลายอย่างนะคะต้องเข้าใจตรงกันนะคะ กลมกล่อมของแกงส้มก็กลมกล่อมนะคะ กลมกล่อมของ ต้มส้มก็กลมกล่อมนะคะคนละแบบนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่อาหารด้วยนะคะ อันนี้มันเยอะไปค่ะเลยตักออกอันนี้เคี่ยวให้ตัวแข็งๆหน่อยนะคะเห็นปลาทูสวยมากเลยค่ะสดค่ะสดใหม่ค่ะจากสมุทรสาครนะคะ <laughs> ต้มส้มของเรานะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมค่ะ ชิม3รสนะคะ ยังไม่เปรี้ยวค่ะอีกสักช้อนเค็มแล้วค่ะพอเค็มพอแล้วค่ะ เปรี้ยว4ช้อนเลยนะคะ น้ำตาลอาจใส่ไปสักนิดหนึ่งน้ำตาลก็4ช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไปใต้คลิปนะคะ กินรสยังไงก็ชิมอย่างนั้นเลยค่ะนะคะจะได้อร่อยอร่อย ชิมด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะเสิร์ฟทั้งกระทะเลยค่ะ ชิมด้วยกันค่ะอร่อยอร่อย พอแล้วค่ะกำลังดีแล้วค่ะอร่อยมาก ชอบผักชีต้นหอมก็โรยซะหน่อยค่ะ ผักชีนะคะโรยไปหน่อยค่ะจะได้สวยๆ เสิร์ฟทั้งกระทะเลยค่ะ นี่ค่ะฟองไม่เอาช้อนทิ้งนะคะให้เดือดอีกพุ่งหนึ่งค่ะ ให้ก็เดือดอีกพุ่งหนึ่งนะคะอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วค่ะโอเคค่ะใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากจะตักให้ดู ปลาทูของเราเอาหางก่อน <laughs> หัวไม่เอาค่ะ เอาหางดูค่ะ <laughs> เห็นไหมปลาทู ดูหัวหน่อยหัวท้องจะบานไปนิดนึงแล้วค่ะ ท้องจะบานค่ะ <laughs> นี่ค่ะดูหัวดูหัว ดูหัวปลาซะก่อนเห็นไหม เอาผักชีเอาผักชีมากบหัวหน่อยจะได้สวยๆ <laughs> เห็นไหมคะ <laughs> น่ากินนะคะสดใหม่ค่ะ ไปกินกันเลยค่ะสวัสดีนะคะแล้วพบกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ ไลค์แชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ไลค์แชร์ให้เราด้วยค่ะ